ที่เห็นที่ด้านหลังของเรานี้คือ MOTOROiD สาม ครับ หรือชื่อของเขาคือ MOTOROiD Lambda ครับ เป็นรถ MOTOROiD รุ่นล่าสุดจากทาง Yamaha หรือเทคโนโลยีรถมอเตอร์ไซค์ Self Balancing เทคโนโลยีรถมอเตอร์ไซค์ที่สามารถทรงตัวด้วยตนเองแบบนี้ได้นะครับ จะเห็นได้ว่าตัวรถเนี่ยเขาอยู่กับที่นะครับ แล้วก็พยายามหมุนหมุนหมุนโดยที่ไม่ได้มีอะไรทรงตัวตัวรถอยู่นอกจากล้อหน้าและล้อหลังของตัวรถที่ทำหน้าที่ balance นี่เห็นไหมนี่มีการยืดโชว์เห็นไหมน่านี่ยืดโชว์แบบนี้ได้เลยนะครับ โดยคุณสมบัติของตัวรถคันนี้คือเขาสามารถหมุนล้อหน้าเนี่ยได้ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเลยทีเดียวทำให้เขาเนี่ยมีท่าทางในการเคลื่อนไหวที่มากกว่าเดิมนะครับ และนอกจากนี้นะตัว MOTOROiD สามเนี่ยเป็นตัวรถที่มาพร้อมกับระบบ เอ ไอ ครับคุณผู้ชมทำให้ตัวรถเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องมีมนุษย์ควบคุมแต่อย่างใดนะครับ ซึ่งเทคโนโลยีใน MOTOROiD Lambda เนี่ยถือว่าเป็นเทคโนโลยีที่ดีที่สุดเท่าที่ Yamaha มีในวันนี้นะครับ โดยหลักการแล้วเนี่ยเป็นการเอาเทคโนโลยีที่ Yamaha มีทั้งหมดเนี่ยอัดเข้าไปอยู่ในรถคันนี้นะครับ ส่วนการใช้งานจริงเนี่ยเขาจะเอาอุปกรณ์อะไรใส่เข้าไปในรถรุ่นไหนเนี่ยอันนี้ก็ต้องรอดูกันอีกทีว่าแต่ละรุ่นเหมาะกับเทคโนโลยีอะไรนะครับ อาทิเช่นอย่างเจ้า Yamaha e-Love ที่เราเคยดูรีวิวกันไปก่อนหน้านี้เนี่ยที่เอาเทคโนโลยีทรงตัวของ MOTOROiD เฉพาะส่วนของล้อหลังเอาไปติดตั้งอยู่ในเจ้า e-Love นั่นเองทำให้กลายเป็นรถสกูตเตอร์ที่ไม่จำเป็นจะต้องมีผู้ขับอยู่บนรถ หรือผู้ขับที่ไม่ได้มีทักษะการขับขี่ เพราะว่าด้วยตัวลำพังของตัวรถเองเขาสามารถทรงตัวได้ครับ หรือจะสามารถเรียกรถให้วิ่งมาหาเราเองก็สามารถทำได้ครับ อันนี้เป็นเทคโนโลยีหนึ่งที่เอาจาก MOTOROiD ใส่เข้าไปในรถคันจริง ส่วน MOTOROiD รุ่นที่ สาม ที่เราเห็นกันเนี่ยคือเขาให้ล้อหน้ามันบิดได้เยอะ ก็ต้องมารอดูกันว่าเทคโนโลยีล้อหน้าที่หมุนได้มากขนาดนี้จะเอาไปทำอะไรในรถคันจริงครับ